สวัสดีค่ะเหล่านักสืบวันนี้นะคะ เบียร์จะมาให้ทุกคนสืบกันว่าจริงๆแล้วเบียร์แพ้อะไรกันแน่ และเหตุผลที่ว่าทำไมเบียร์ถึงบอกว่ามันเป็นน้ำหอม นี่เลยคุณมาดู เบียร์เห็นในหลายคอมเมนต์นะบอกว่าหน้าอย่างเงี้ยแพ้สเตียรอยด์หล่อนจะบอกว่าแพ้น้ำหอมได้ยังไง เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณค่ะ คุณดูของก่อน คุณดูของที่ฉันใช้ก่อนนะคะ นี่ นี่เลยอันนี้เป็น อ่ายอดสั่งซื้อจากแอปวัตสันนะ ที่เบียร์สั่งไปวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่ เหตุผลที่เบียร์สั่งมานะคะ เบียร์จะมาอ่ารักษาสิวนิดนึงนะ เบียร์เคยเป็นมาแล้วรอบนึง นี่ จะให้ดู นี่คือวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะ พอดดูได้ถ้าเกิดใครดูไม่ชัดนะ นี่ สภาพหน้าเอามารักษาแค่นี้แหละ แล้วคุณดูผ่านไปสองสัปดาห์นะ อืม เริ่มไม่กินตุดๆแล้ว ดิฉันเลิกถ่ายรูปเป็นเวลาหนึ่งเดือนค่ะ เพราะอะไรไปดู เห่อขึ้นเต็มหน้าเลยแม่ ดูสภาพจากเป็นนิดเดียวอยู่ดีขึ้นทั่วหน้าเลยอ่ะ งงมาก แล้วก็คือตอนนั้นอ่ะ เบียร์ใช้การรักษาเป็นเหมือนปัจจุบันเลย คือเบียร์ใช้เบนแซกในการรักษานะคะ นี่ เห็นไหม มันจะเหลือรอยเหลืออะไรอยู่เต็มเลย จากเป็นนิดเดียวคุณดู อุ้ย อีดอกหน้าเหี้ยมาก <laughs> อยากให้ทุกคนแบบดูหน้าจริงแบบพีชีพตัวตายเลย แล้วดูเบียร์ใช้รักษาใช่ไหมเบนแซกนี่จนเป็นอย่างนี้เลย ปัจจุบันวันที่ สิบ เมษายนกลับมาเป็นเหมือนเดิมใช้ครีมเหมือนเดิมที่เคยใช้ และจนมาเป็นอีกรอบหนึ่ง นี่คือโจทย์ค่ะ สี่คนนี้คือคนที่ใครคือผู้ร้าย อีสกินกลิ่นแรงมาก น้ำหอมแบบ เปิดใช้นี่คือรู้เลยว่าใส่น้ำหอมแบบไม่ต้องบอก ส่วนยูซลีนเนี่ย อันนี้เป็นโฟมล้างหน้านะ ข้างหลังนางเขียนไว้เองเลยว่าใส่ perfume มาด้วย และเบียร์ก็มีเอ่อโทนเนอร์นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อ cleansing oil ค่ะ นี่ยอดสั่งซื้อชัดเจน คุณคิดว่าใครคือผู้ร้ายคะ สเตียรอยด์หรือว่าน้ำหอม คอมเมนต์มา